กองบัญชาการกองทัพไทย จัดพิธีตักบาตรพระสงฆ์และสามเณรจำนวน 89 รูป และพิธีเจริญพระพุทธมนต์ณกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ
เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรวันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2568 ครับ
เราไปรับชมภาพบรรยากาศในพิธีกันค่ะ